สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสูตรโอวัลตินไข่มุกนะคะ by F&M Cha ค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายค่ะ อร่อย ขายดีมีกำไรค่ะ ค่ะมาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีน้ำร้อนที่เราเตรียมไว้นะคะ ผงโอวัลตินค่ะ นมสดฟอลคอนค่ะ นมข้นฟอลคอนค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมตามมิตรผลนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เราจะใช้น้ำร้อนนะคะ เทไปเลยค่ะ 50 ml ค่ะ ตามด้วยผงโอวัลตินนะคะ 2 ช้อนพูนๆค่ะ สูตรนี้ก็จะเข้มข้นนะคะ ถ้าใครทานหวานน้อยก็ลดน้ำเชื่อมได้ค่ะ แต่แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ 40 ml ค่ะ เทเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นนะคะ 45 ml ค่ะ คนให้ละลายนะคะ ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ 2 ช้อนค่ะ คนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตักไข่มุกค่ะ ไข่มุกที่เราเตรียมไว้แล้ว 2 ช้อนนะคะ ด้านล่างค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ วันนี้เราใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ ในการทำค่ะ ใส่น้ำเลยนะคะ เราก็เตรียมฝาไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่มุกอีก 1 ช้อนค่ะ ค่อยเทนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอวัลตินไข่มุกนะคะ เป็นสูตรของร้าน F&M Cha ค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทางร้านเราจะมีคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ